สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องหนูยิ้ม JO1 Official วันนี้จะมาเที่ยวไร่สุขสมบูรณ์ค่ะ เป็นร้านชื่อดังของจังหวัดบุรีรัมย์เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเนาะว่าข้างในไร่สุขสมบูรณ์เนี่ยมันเป็นยังไง เห็นเขารีวิวกันหลายคนค่ะ ก็เลยต้องมาดูด้วยตาของตัวเอง ว่าในร้านเนาะมันจะเป็นยังไงแล้วก็อาหารจะอร่อยขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ก็จะมีลอดซุ้มประตูค่ะ อย่างแรกเลยก็จะเจอ reception ค่ะ reception อยู่หน้าร้านก็จะทำข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ ข้าวเกรียบปากหม้อก็มีแบบหลายสีสันนะคะ สีเขียวสีม่วงนะคะ เป็น signature ของร้านเลยแหละค่ะข้าวเกรียบปากหม้อ เดี๋ยวต้องสั่งมาลองกินดูว่า รสชาติมันอร่อยไหมเนาะ ก็ภายในร้านน่ะค่ะ ก็จะเหมือนจะเป็นสวนสละ นี่ค่ะ เขาก็มีสละไว้ขาย สละทั้งแกะกล่อง พร้อมกิน แล้วก็สละที่เอาไปแกะเองค่ะ แต่ก็ไม่ได้ถามเขาดอกค่ะว่ากิโลละเท่าไหร่ นี่ก็เป็นเมนูแนะนำของเขาค่ะ ตอนนี้ตำสละกุ้งสดค่ะ แต่ในรีวิวก็เห็นอยู่บ่อยเลยค่ะตำสละกุ้งสดที่ก็สั่งมากินกัน ภายในนี่ก็จะมีต้นสละที่ยังมีลูกสละอยู่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นตรงข้างหลังนะคะ เป็นที่ให้อาหารสัตว์ก็จะมีกระต่าย เดี๋ยวเราไปดูกระต่ายกันค่ะ กระต่ายน่าจะมีตัวหนึ่งแหละค่ะ ถ้ามองดู มันก็จะกินสละกินผักบุ้งค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเป็ดค่ะ เป็ดก็เขาก็มาให้อาหารกันค่ะ เป็ดไม่รู้ว่าเป็นเป็ดอะไรก็ไม่รู้หรอกค่ะ แต่ว่าเขาเลี้ยงไว้ให้ลูกค้าดูนะคะ ก็จะมีต้นสละอยู่ในเล้าเป็ดดาค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ ต้นสละบางต้นก็ เก็บลูกหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านค่ะ ก็บรรยากาศก็ร่มรื่นดีค่ะ ยิ่งแต่แบบถ้าฝนตกเนี่ยอากาศเย็นแล้วเขาก็เปิดน้ำพุแบบที่เห็นนะคะตลอดเวลา ชมไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศโต๊ะนั่ง แบบร่มรื่นค่ะโต๊ะนั่งโต๊ะอะไร ค่ะรอบๆ ชมไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ต้นลูกสละก็ยังเต็มต้นอยู่เลยค่ะ อันเกิดใหม่ก็มี แล้วก็อัน ที่เป็นแล้วจะได้เก็บก็มีค่ะ ตรงนี้ก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำค่ะ บรรยากาศร่มรื่น มองไปก็จะเห็นกังหันน้ำหมุนติ้วๆอยู่นี่นะคะ ก็จะเป็นซุ้มสลับกับต้นสละ ไก่เมื่อกี้นี่เขามีไว้เรียกให้มาเก็บกระตังค่ะ เวลาบีบมันก็จะร้องเสียงดัง ค่ะ มองดูบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะ ก็สวยงามอยู่ค่ะ ไม่ก็แหละค่ะ สวยงามเลยแหละค่ะ จริงๆใครก็อย่าพลาดมาเด้อค่ะ ต้องมาให้ได้ อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ อยู่แถวแถวอำเภอคูเมืองหรือเปล่า ลองไป search ชื่อหาก็ได้ใน Google Map นะคะ ว่าไร่สุขสมบูรณ์ค่ะ มาแล้วค่ะ นี่อาหารเป็นตำกุ้งสดค่ะ หน้าตาน่ากินแบบน้ำเขาก็เป็นขันให้ค่ะ นี่ค่ะน้ำเป็นขัน ตรงนี้น่าจะเป็น signature ของร้านนะคะ แล้วเขาจะเติมอะไรก็ไม่รู้นี่ก็เกิดควันขโมงโฉงเฉงเลยค่ะ นี่ค่ะ มันสวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็แบบ มันเป็นสิ่งแปลกใหม่เนาะที่ใครๆก็ไป อันนี้มันเป็นก๋วยเตี๋ยวปากหม้อทะเลค่ะ ตัวนี้ก็เป็นหม้อไฟค่ะ หม้อไฟทะเล เป็นหม้อไฟไข่ตุ๋นทะเลหรือเปล่า จำชื่อไม่ได้ค่ะ แต่ว่ามันก็แบบน่ากินเลยค่ะ อร่อย อาหารใช้ได้ ถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะ ก็ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในหน้าร้านกาแฟ อยู่ในร้านนี่แหละค่ะ แล้วก็จะกลับบ้านกันค่ะ ใครก็อย่าลืมมาเด้อค่ะ ไร่สุขสมบูรณ์ อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ